นี่
โอ้ยมัน
เออกำเออเอาตกกำ
บ่เมื่อยเนาะบ่ได้ย่างบ่เมื่อยเนาะ
โอ้โห
เนาะไปแจกเนาะ
สุดๆเลย เออเอาไปแจถังนี่นี่เอามองนู่นๆนั่น
เออ
กำข้างนี้เด้อพี่พี่พี่
โอ้บ่ต้องเนาะบ่ต้องมีผู้ชายก็ได้เนาะสมัยนี้เนาะ
เออ ได้แล้วประมาณฉันเป็นจะได้เป็นจะได้วาสุก
คักคักพี่น้อง
ขากหลายเพิ่น
เห็นแต่เพิ่นไถผู้เดียวเพิ่น
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเนาะมื้อนี้ก็เป็นคลิปลงไถไร่ไถนาเนาะมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสเก็ตบอร์ดพี่น้องเอ้ยสเก็ตบอร์ดใหม่ที่บ่าวน้อยเฮ็ดเองนี่แหละอ่าเห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่ว่าข่อยไถนาแหละเพิ่นคอมเมนต์ว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าอันคือบ่ใส่อันสเก็ตเขาจะเอิ้นอิหยังสเก็ตกีคีย์บอร์ดบ่ <laughs> นั่นแหละในใส่ในอันนั้นอ่ารถไถหั้นเนาะตอนไถนาตอนคาดนานะพี่น้องบ่าวน้อยก็ว่าโอ้ยมันเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเด้ก็เลยลองเข้าไปเบิ่งใน YouTube เบิ่งแล้วก็เขาเจ้าเอาเหล็กจอดใส่กันหั้นแหละแต่ของบ่าวน้อยเอาไม้เอาพี่น้องเอ้ยเอาไม้แล้วก็เฮ็ดเองตามประสาข้อยแหละ <laughs> ก็ลองเอาไปใช้แหละเบิ่งแล้วมันก็ไหลอีหลีพี่น้องเอ้ยมันก็ไคกว่าย่างก็เลยสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะตอนนี้ก็บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องสิลงไถนาคาดนาเนาะทางนั้นเพิ่นก็ลกกาพี่น้องไปเบิ่งกันทางนี้ก็เป็นฝ่ายลกกาลำนาเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นก็คนงานมื้อนี้สามคนที่จ้างมานี่ครอบครัวเอ่อสาวทองใบเนาะกับลูกสาวเราอันนี้ก็สาวบอบบี้เนาะโอ้เฮ <laughs> มาแต่โรงเรียนบ่
สบายดี
สบายดี
ลุกนะ
<laughs> สาวบอบบี้
บ่อยากเปียก
ดกกะเนาะอันนี้ก็ไอ้ซุกเนาะสบาย
มานั่งนกกะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ดี
เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคน
อ่าบ่าวซุกเนาะอันนี้ก็คุณแม่โอ้สบายดี
สบายดี
เอ้าคุณแม่บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะแม่
อืมบ่แดด
อันนี้ก็สาวปีใหม่
สวัสดีพี่น้อง
เนาะ
มาดำนา
อ่าเพิ่นมาลำนาซอยพี่น้องหมู่บ้านนี่ก็มากับสาวบ๊อบบี้แต่ว่าแล้วไว้พี่น้องเอ้ยสาวบ๊อบบี้ทางนั้นเดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปลำบ่แม่แล้วเขาก็ไปไถนาไปขาดหน้าเนาะพี่น้อง
บ่นะคนสิเอาไปดับ
ขาดอยู่ไห้นะ ก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยยังอีกแถวหนึ่งแถวหนึ่งหน้าก็ดิ ลำหลายมือเติบแล้ว จากน้ำลำเองน้ำเอาไปไล่บอก เดี๋ยวแบกไปอันหนึ่ง แก่เอานะ
ห้ามกัน
เออหามกับ ปีใหม่อึบ ไป
มันบ่เนี่ยมันตั้งน้องไปทันที
เดี๋ยวไปพาพี่น้องไปเบิ่งสเก็ตบอร์ดเนาะสเก็ตบอร์ดบ่ถ้าจะเอิ้นแม่นน่าจะแม่น <laughs> สเก็ตบอร์ดในขี้ตม
น้อยๆไทยหน้าแข็งหลายพี่น้องเจ็บเบิดโผมือนี่
<laughs> ขาดด้วยไทย
ฮะ
<laughs>
ขาทั้งไทย ทั้งแจกับบ่ฟุตพี่น้องเอ้ย
อืม
เจ็บเบิดโผมือพี่น้องเอ้ย
แม่นว่าวะ
โอ้มึงตีนี่มันปักบ่เข้า เนี่ย เนี่ยมันบ่มีอิหยังสักพี่น้อง มึงนี่
<laughs> เขาเห็นว่าไทย ไทยสเก็ตบอร์ด
โอ้ไทยสเก็ตบ่ โอ้ปักจนบ่อยู่ผู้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 
<laughs> ลิกมันลงหลดดินแกนนั้น
ผู้ โอ้มึงนี่พี่น้องเอ้ย
จะสิ
เดี๋ยวลองมาเหยียบเบิ่งเอง
ใครก็ตัวบังสาวบ่
ตัวมันสอบแทนจนแบบ
นั่น <laughs> ตัวนั้นนั่นของหมาสุก
ตัวใด
แล้ว ตัวอะไร
หมู่บ้านนี่เห็นเด้ต้นนั้นให้นั่นเห็นป่ะ
เออนี่พี่น้องให้ที่ อ่าบ่าวน้อยกำลังไทยอยู่เนาะนี่ ไทย ก็ขี่สเก็ตบอร์ดให้ได้พี่น้องไทยหน้า เดี๋ยวให้มาเบิ่งก่อน ว่าหน้าตาเป็นจังไรเนาะสเก็ตบอร์ดเนาะ ให้หน้ามันก็บ่ใหญ่หรอกพี่น้องแต่ในในกล่องมันก็คือใหญ่ ก็ให้หน้านิดหน่อยนี่สเก็ตบอร์ดเป็นจังไรพี่น้อง ต่อมาต่อใส่กับไถเนาะ นี่ เห็นบ่โอ้ยดื้อเอาอันนั้นมาว่ะ อันนี้น็อตมันรูดพี่น้องนี่น็อตกำเดียวมันรูด ลืมเอามาใส่เว้ยต้องได้ขึ้นไปเอาอีกด้าน เดี๋ยวรีวิวสเก็ตบอร์ดก่อน นี่ <laughs> บ่าวน้อยเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยนี่ เอาแต่ ขาดก็ได้พี่น้องขาดไทยก็ได้ แกะไป เป็นไง <laughs> คืออยู่บ่พี่น้องเอ้ย คืออยู่ทางนั้นอยู่บ่นี่ ตัวนี้มันหักพี่น้องเอ้ย มันหัก แต่ก็ยังไถได้ขาดได้ เดี๋ยวสิขาดให้เบิ่งเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยสิลอง อ่าไถให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องไว้
เย้เย้
น้อง บอกเบิ้งน้องนิ้วไปยังยานี่ บอกติ อยากเด่นน้ำเขาบอกมาเบิ้ง เออ จีบเลย
<laughs> เจ้าบีอีกรอบพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง <laughs>
เอาลงผีขึ้นผีวะ
บ่เอาลงก่อน
ลง
ใช่เออ
แล้วกัน
ก้าวขึ้นพุ่น
แล้วก็
เออเด้งขึ้นจักหน่อยจักหน่อยนึง
หน่อย
กำเดียวครั้งนั้นเออกำอีก <laughs> เอาเลยมัน มันเข่าโพด
อ๋อ
เออกำครั้งนั้น
หมด
<laughs> ขึ้นกี้นี่
โอ้ยไม่
เออกำ เออ <laughs> ตก กำ โอ้ยจะกี่ว่าเป็นเลยนะเจ้าว่าปีเอ้ย ขึ้นเบิ้งขึ้นเหยียบดีๆมัน
เงินจังไร
เออ เออมันก็ซ้ำมันรายเดือนนะ กำ เออปะ กำ โอ้สุดยอดสาวบีขึ้นมั้ง ขึ้นขึ้นเอาขึ้นมาหนึ่งหนึ่งกับปานไปเลยเออโอ้สาวบี ซ้ำนั่งมันได้เดือนวะ โคตรเท่อะครับ บ่ถึงล็อกซะ
น้ำไม่ดอก
เอากำเดียวเบิ่งกำเดียวโอ้กำเดียวก็ลงเนาะ ขากหลายสาวบี ขึ้น กำเออ โอเคโอเคพอแล้วเดี๋ยว แค่นี้อ้ายไว้ไอ้เก่งกะดอ ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็จะได้ไทยแล้วแล้วเนาะ ซึ่งวิวโคตรสวยเลยเดี๋ยวนี้ ทางนี้ก็ อ่าอีแม่แล้วก็ ไอ้ชุกเพิ่นดำนาเนาะสาวปีใหม่ แล้วก็คนที่จ้างมาสามคนเนาะอันนี้ จนมันจำคณะพุ่นแหละ
บ่เมื่อยเนาะ บ่ได้ย่างบ่เมื่อยเนาะ
<laughs> ลองเหรอ
อืม
เดี๋ยวให้เขาว่าบีลองเนาะ
โอ้ยลองเลย
เออ
มันยาก
มันยากยาก
มันยากกว่าไทยบ่จ๊ะ
ไป
เอาขึ้น
<laughs> ถึงเหรอ ไอ้เจ้าว่าบีลองอีกก็นอนหนึ่งพี่น้อง ขาดนี่ก็แล้วเลยแหละมันเที่ยงไปเลยเนาะ
เอาขึ้นเทิงนี่เนาะ
โอ้ เออ นี่ <laughs> โอ้สุดยอดว่ะ สาวบีก็เก่งแต่ว่า เจอกับกำป้าน้ำตี
เอาใหม่เอาใหม่เด้อ มันคือบ่ไหวแม่น้อย
<laughs> เอาเกี่ยวกระเลงมันตี <laughs> เออกำ <laughs> ผลทางนั้นทราบปีใหม่เนาะเพิ่นสิมาไทยคือกัน ขึ้น ขึ้นเป็นบ่ บ่มีว่าโอ้ยขึ้นแนวนี้บ่เป็นหรอกย่างเอาดีกว่าแล้วว่ะ <laughs> โอ้ สุดยอดเว้ย <laughs> โอ้โห
ๆเนาะแจ๊กเนาะ
สุดๆเลยเออเอาไปแจถัง นี่นี่เอามองนู่นๆนั่น
เออ
กำข้างนี้เด้อพี่พี่พี่ <laughs> โอ้ย ตะกี้กันนะตอนนี้สาวปีใหม่เนาะสิลองลงมือ <laughs> ลง อันนั้นสิลอง
ได้ได้เอาไปจากไหนได้ได้
ลองขาดกันตอนนี้เอานี่ลง นี่แล้วก็เอาคืนเลย
แล้วก็ เอาขึ้นบ่มัน
เอาคืนมาหอดผีเออ
เอาขึ้นมาดีกว่า
ใช่ <laughs> โอ้ย อะไร เออ เอ็งอยากเล็งเอ็งก็เล็ง <laughs> เออ บ่เล็งก็ไล่ซ้ำนี่แหละ เล็งแห้งมันหยาดมันขอบคุ้มบ่ไร <laughs> เออกามยังสั้นนะ นี่สาวปีใหม่เนาะโอ้โห โอ้สุดยอดว่ะสาวปีใหม่ โอ้
บ่ต้องเนาะบ่ต้องมีผู้ชายก็ได้เนาะสมัยนี้เนาะ
เออ ได้แล้วประมาณฉัน เป็นจะได้เป็นจะได้ว่าสุก
คักคักพี่น้องเอ้ย
คากหลายเพิ่น
ไปเห็นแต่เพิ่นไถผู้เดียวเพิ่น
<laughs> เพิ่นเห็นแต่ข่อยท้ายคู่เดียวเพิ่นว่าโอ้ยมันสิง่ายอยู่บ่เพิ่นก็ว่าแหละ
โอ้คักอยู่เด้อแต่ว่าเวลาขาดน่ะคือสิฝืน
เพิ่นก็ลองมาไถ ขาดมันก็อยากผืดแน่คันไถนี่ได้เรื่องแบบมันบ่ผืดเลย ไปตามห้องเลยพี่น้องนี่เป็นจะได้ โอ้
คักอยู่คักอยู่
ว่าสุกหากะ
บ่ได้ย่างพี่น้อง
หากะเอ่อไทยเสือทำอิฐเด้อนี่
ไปเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดข่อยมีแต่ดำหน้าพี่น้องเอ้ย
เออเพราะว่าไอ้จุกมีแต่ลำหน้าเนาะ <laughs> มีแต่ข่อยไถข่อยขาด ข่อยเฮ็ดอันนี้ใส่คักพี่คักพี่น้องเลย
คนบ่เซียนก็ตก
<laughs> โอ้ แบบบันไดเดือนเลย <laughs> เกือบตก เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่มันก็สิไปแบบ
แม่นแม่นแม่น
สุดยอดเด้อพี่น้องนี่ โอ้
คักเว้ยมันแบบบ่ได้ยาก
<laughs> คันแบบมันพอดีเหรอเนาะ
เออ
พอดี
คักอยู่คักอยู่
โอ้ว่าสุกว่าคากหลาย <laughs> บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
แห้งก็ได้ สิเก็บแอวเด้อ เก็บแอวดอก
โอ้ เป็นจะได้พี่น้อง กาม มื้อนี้ก็สิไถไว้แล้วก็ อ่าตอนเช้าสิลงมาขาดเนาะพี่น้องนี่ให้นี่ให้นั่นก็ขาดแล้วแหละ มื้ออื่นก็สิได้ลำซุมนี้แหละพี่น้องยังเหลืออีกประมาณ สามสี่ ไร่ ถ้าลำ <laughs> รวมแต่เบิดก็ยังหกไร่พี่น้อง ยังหกไร่ มื้ออื่นมื้อฮื้อ ยังอีกสองมื้อประมาณแล้วพี่น้องอีกสองวัน อ่าบรรยากาศยามแลงๆเนาะ สาปีใหม่ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นจั่งใดคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อ ไอ้ทุกคนขาดเนาะ ม่วนแห้งเพิ่นว่า ขาดทับอีบ่เคยขาดจักเทื่อ เออไถไถโมเมนต์ขาด <laughs> บ๊ายบายพี่น้องกันติ โอ้ <laughs>